ขอบคุณพัทยามากๆเลยครับผม มีบางคำที่อยากบอกกับเธอ จิตใจบางคนที่มา ปล่อยคิดถึงเธอ แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง และไม่รู้ว่าเธอจะรังเกียจไหม ก็ยังเดาใจไม่ถูกอยากจะรู้ แต่ใครคนหนึ่งรักเธอหมดทั้งหัวใจ อยากให้ฉันคนนี้ทำอะไร เพื่อให้เธอได้พอเข้าใจว่าฉัน รักเธอ เสียงเลย พูดไม่ค่อยเก่ง พูดไม่ค่อยเก่ง ฉันรักเธอ อย่าปล่อยให้เธอ ให้รักเธอข้างเดียว ก็ยังเดาใจไม่ถูกอยากจะรู้ แต่ใครคนหนึ่งรักเธอหมดที่หัวใจ แต่อยากให้ฉันคนนี้ทำอะไร เพื่อให้เธอได้พอเข้าใจว่าฉันรักเธอ โอ้โห สุดเสียงเลยพูดไม่ค่อย ที่รู้ว่าชอบอะไรจะ หา ให้เธอ พูดไม่ค่อยเก่งแต่ฉันรักเธอ อย่าปล่อยให้เธอ ให้รักเธอข้างเดียว รอบนี้ขอพร้อมๆกันทุกคนนะครับเอาให้ดังจนสุดเท่าที่ทำได้เลยนะ พูดไม่ค่อย
รู้ว่าชอบอะไรจะ หาให้เธอ พูดไม่ค่อยเก่งแต่ฉันรักเธอ อย่าปล่อยให้เพ้อ ให้รักเธอข้าง
ขอบคุณพัทยามากๆครับพูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจ รู้ชอบอะไรจะ หา ให้เธอ พูดไม่ค่อยเก่งแต่ฉันรักเธอ อย่าปล่อยให้เธอ ให้รักเธอข้างเดียวอย่าปล่อยให้เธอ ให้ฉันรักเธอข้างเดียว วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ ทีมงานทุกคนนะครับที่จัดคอนเสิร์ตดีๆอย่างนี้มาให้พวกเรานะฮะพาพวกเรามาเจอกับเพื่อนๆที่นี่ทุกคนเลยนะครับ ผู้สนับสนุนทุกรายเลยนะฮะ รวมถึงพี่ๆทุกคนที่ดูแลความปลอดภัยให้กับเราและกับน้องๆด้วยนะครับพี่ๆตำรวจด้วยนะฮะ ขอเสียงดังให้กับทีมงานเขาหน่อยแล้ว และที่ขาดไม่ได้ครับวันนี้สนุกมากๆเลยนะฮะ ต้องขอฝากเพลงพูดไม่ค่อยถูกไว้อีกสักรอบหนึ่งนะครับผม วันนี้เห็นเริ่มร้องกันได้แล้วนะรอบหน้ากลับมาเราหวังว่าทุกคนน่าจะร้องกันได้ทั้งเพลงนะฮะ แล้วมาช่วยเราร้องกันนะครับ วันนี้นะจะไม่สนุกขนาดนี้เลยนะถ้าไม่มีทุกคนที่อยู่กับเราตั้งแต่ต้นจนจบตรงนี้นะฮะ ข้างหน้านี้ด้วยนะครับที่นั่งอยู่ข้างหลังทั้งซ้ายทั้งขวาทุกคนเลยนะฮะ ทั้งคนไทยและคนต่างประเทศด้วยนะครับ น่ารักทุกคนเลยนะฮะ สนุกมากๆครับผมส่งเสียงดังให้คนดูที่สุดยอดที่สุดในโลกหน่อยแล้ว